ธนาคารอาคารสงเคราะห์มีสลากชุดนาคราชฝาก หนึ่งพัน ลุ้น สอง ล้านลุ้น ห้าหมื่น ลุ้น ห้าพัน และเลขท้าย สอง ตัว เลขท้าย สอง ตัวรางวัลที่ หนึ่ง ก็ได้รางวัล ซื้อสลากได้ตั้งแต่วันนี้จนกว่าจะเต็มกรอบวงเงิน ลงทุน หนึ่งแสน รับผลตอบแทน หนึ่งจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ลงทุน หนึ่ง ล้าน รับผลตอบแทน หนึ่งจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซื้อสลากหรือสอบถามรายละเอียดที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์สาขาแพร่ ศูนย์ ห้า สี่ หก สอง หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ ห้า หรือแอปพลิเคชัน จี เอช บี ออ เจน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
อย่างเขา ไม่ว่านานแค่ไหนทุ่มสุด
จังหวัดแพร่ขอเชิญสร้างบารมีเสริมมงคลชีวิตตามเส้นทางท่องเที่ยว นมัสการพระธาตุพันปี สักการะพระธาตุช่อแฮ พระธาตุดอยเล็ง พระธาตุสิงหอุตรนคร พระธาตุศรีชุม พระธาตุหลวงชัยช้างค้ำ พระธาตุหัวข่วง พระธาตุปงสนุก พระธาตุพระร่วง พระธาตุปูแจ พระธาตุแหลมลี่ พระธาตุขวยปู พระธาตุจอมแจ้ง พระธาตุเนิ้ง พระธาตุไห่สร้อย และพระธาตุห้วยอ้อสายมูห้ามพลาด ไปเคาะระฆังให้ดังระเบิด ให้ชีวิตสุดบรรเจิด ปัง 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 สาธุ เที่ยวแพร่ เที่ยวสนุก ได้ความสุขทุกฤดู คนแพร่นี้ใจงาม
เฮ้ย ไอ้พันหมวกกันน็อก
บ่ใส่
วินัยจราจรดู
บ่มี
คันเร่งดู
บ่หยุด
เหล้านี่ดู
บ่หื้อเหลือ
แล้วชีวิตดู
บ่ฟื้นบ่มีเอ้ย
สวมหมวกนิรภัย มีวินัยจราจร เมาบ่ขับ จะได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยเน้อเจ้า
ชีวิตวิถีใหม่ ขับขี่อย่างปลอดภัย ไร้อุบัติเหตุ ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่ FM เก้าสิบเอ็ด MHz
หม้อห้อมไม้สัก ถิ่นฮักพระลอ จ้อแฮศรีเมือง ลือเลื่องแพะเมืองผี คนแป้นี่ใจงาม เจ้าจังหวัดแป้ขอต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่าน ตีมาเยือนหมู่เฮา ด้วยความยินดียิ่งเจ้า
วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
วิทยุแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่ เก้าสิบเอ็ด MHz ให้ความรู้คู่ความสุข
ข่าวสารฉับไวใกล้ตัว บริการทันใจ ร่วมแรงร่วมใจงานบ้านงานบุญ ประกวดราคาโปร่งใส และติดตามสภาพอากาศประจำวัน โดยทีมข่าวสวทแพร่ FM เก้าสิบเอ็ด MHz สถานีข่าวดี
ว่าราชการจังหวัดแพร่ลงพื้นที่สั่งเร่ง เรื่องก่อสร้างศูนย์ราชการ ห้าร้อยสามสิบเก้า ล้าน หลังพบความคืบหน้าไม่ถึงร้อยละยี่สิบ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดแพร่รายงานว่าวันนี้นายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ได้ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างศูนย์ราชการจังหวัดแพร่และสิ่งก่อสร้างประกอบตำบลน้ำชำอำเภอเมืองแพร่โดยสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดแพร่ว่าจ้างให้ห้างหุ้นส่วนกิจการร่วมค้า เอ เค ซี รับผิดชอบการก่อสร้างซึ่งมีงบประมาณรวม ห้าร้อยสามสิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ประกอบด้วยอาคารศูนย์ราชการ สี่ ชั้น จำนวนหนึ่งหลัง อาคารหอประชุมความจุ หนึ่งพัน คน จำนวนหนึ่งหลัง อาคารโรงอาหารจำนวนหนึ่งหลัง อาคารสโมสรร้านค้าจำนวนหนึ่งหลัง งานผังบริเวณ แท่นประดิษฐานพระบรมรูปรัชกาลที่ห้า และระบบไฟฟ้าประปาและสื่อสาร สำหรับความคืบหน้าล่าสุดณวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการดำเนินการไปแล้ว หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด วัน เหลือเวลาอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า วัน แต่ผลงานสะสมอยู่ที่เพียงร้อยละ สิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์ ซึ่งล่าช้ากว่าแผนที่กำหนดถึงร้อยละ ห้าสิบแปดจุดเจ็ดเก้า สาเหตุหลักมาจากปัญหาการแก้ไขผัง การเปลี่ยนแปลงเสาเข็มจากเสาเข็มตอกเป็นเสาเข็มเจาะ ช่วงการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ปัญหาด้าน งานธุรการ ทั้งนี้กิจการร่วมค้า เอ เค ซี ได้รับอนุมัติขยายเวลาการก่อสร้างออกไปอีก สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด วัน โดยมีกำหนดสิ้นสุดในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างไรก็ตามคณะกรรมการกำหนดให้บริษัทผู้รับจ้างต้องส่งงานงวดวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยความคืบหน้าต้องถึงร้อยละ หกสิบห้า หากไม่เป็นไปตามที่กำหนดคณะกรรมการมีสิทธิยกเลิกสัญญา เว้นแต่บริษัทจะทำหนังสือยอมรับค่าปรับโดยไม่มีเงื่อนไข ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ได้กำชับให้เร่งแก้ไขปัญหาและดำเนินการให้แล้วเสร็จตามแผนที่กำหนด เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อภาพรวมของโครงการและประชาชนในพื้นที่ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดแพร่เตรียมจัดงานวันครูจังหวัดแพร่ครั้งที่ หกสิบเก้า ในวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุทิน จันทรวรเชษฐ์ ศึกษาธิการจังหวัดแพร่กล่าวว่า สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดแพร่กำหนดจัดพิธีวันครูในชื่อวันครูจังหวัดแพร่ครั้งที่ หกสิบเก้า ในวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรียนดีมีความสุข ครูไทยร่วมใจปฏิวัติการศึกษา สร้างเด็กฉลาดรู้ ฉลาดคิดฉลาดทำ ณ หอประชุม นวมินทราชูทิศโกสัยนคร มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตแพร่ โดยมีคณะผู้บริหารครูบุคลากรร่วมกิจกรรมจำนวน หกร้อยห้าสิบเจ็ด คน ในเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีจะมีการประกอบพิธีทำบุญตักบาตรพระประจำวันเกิด เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีพระราชเขมากรเจ้าคณะจังหวัดแพร่ประธานฝ่ายสงฆ์ และพระสงฆ์จำนวน เก้ารูปถึงบริเวณงานในเวลา เก้านาฬิกาได้รับเกียรติจากนายคุณากรคชหิรันรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานในพิธี เพื่อประกอบพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาหลวงพิธีถวายผ้าป่าวันครู จังหวัดแพร่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิธีมอบเกียรติบัตรรางวัลให้โอวาทเนื่องในวันครูจังหวัดแพร่ครั้งที่ หกสิบเก้า และมีการอ่านโองการอัญเชิญบูชาบุรพาจารย์ยืนสงบนิ่งเพื่อรำลึกถึงพระคุณบุรพาจารย์ผู้ล่วงลับกล่าวคำปฏิญาณตนและอ่านสารของนายกรัฐมนตรี อ่านสารประธานคณะกรรมการครุสภาตามลำดับ สาธารณสุขจังหวัดแพร่ห่วงใยชาวแพร่เตือนให้ประชาชนระมัดระวังโรคและภัยสุขภาพในช่วงที่อากาศหนาวเย็นนายแพทย์วีรศักดิ์ดำรงพงษ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแพร่เปิดเผยว่าขณะนี้ในภาคเหนือตอนบนอากาศเริ่มกลับมาเย็นลงโดยเฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดแพร่ น่าน พะเยา ลำปาง ลำพูน เชียงราย เชียงใหม่มีอุณหภูมิลดลงอีกอากาศเกิดการเปลี่ยนแปลงทำให้เกิดการสะสม ขออภัยค่ะทำให้เกิดการส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนได้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่จึงมีความห่วงใยสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ให้ประชาชนได้เฝ้าระวังภัยสุขภาพที่มากับฤดูหนาวไม่ว่าจะเป็นโรคติดต่อทางระบบทางเดินหายใจไข้หวัดใหญ่ปอดอักเสบ โรคติดต่อทางอาหารและน้ำโรคอุจจาระร่วก และโรคอื่นๆรวมไปถึงการเสียชีวิตที่เกี่ยวเนื่องจากภาวะอากาศที่หนาวเย็นการขาดอากาศหายใจหรือการสูดดมเอาแก๊สพิษจากเครื่องทำน้ำอุ่นแบบใช้แก๊สจึงขอให้ประชาชนได้รู้จักวิธีการป้องกันและดูแลตนเอง หากต้องมีการใช้เครื่องทำน้ำอุ่นแบบแก๊สไม่ควรอาบน้ำเกินสิบนาทีเปิดประตูระบายอากาศก่อนที่คนถัดไปจะมาอาบน้ำหรือใช้ห้องน้ำต่อรักษาสุขอนามัยล้างมือด้วยสบู่น้ำบ่อยๆรับประทานอาหารที่ปรุงสุกร้อนสะอาดสวมหน้ากากอนามัยเมื่อไปในพื้นที่แออัดและรับวัคซีนเสริมภูมิคุ้มกันโรคอย่างสม่ำเสมอ นางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเชิญชวนให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในพิธีและกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องจากเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมายุได้ สองหมื่นหกพัน สี่ร้อยหกสิบเก้า วันเป็นสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสมเด็จพระปฐมบรมกษัตราธิราชแห่งพระราชวงศ์จักรีและในโอกาสนี้ ให้หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาชน เชิญตราสัญลักษณ์ไปใช้ในการประชาสัมพันธ์ การจัดงานเฉลิมพระเกียรติ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าไตรถวายพระสงฆ์สมณศักดิ์เจริญพระพุทธมนต์พิธีสืบพระชะตาหลวงและทรงรับพิธีสืบพระชะตาหลวงเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลณพระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเขตพระนครกรุงเทพมหานครโดยจะมีการจัดพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งพิธีแห่ไม้ค้ำโพหลวงจัดริ้วขบวนเครื่องราชสักการะเคลื่อนจากวัดพระเชตุพนไปยังลานพระปฐมบรมราชานุสรณ์รัชกาลที่หนึ่งในวันที่ สิบสาม มกราคมเวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปสำหรับกิจกรรมในวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีขอเชิญชวนประชาชนร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงเวลา สิบแปดนาฬิการับชมการจัดแสดงโขนรามเกียรติ์ณลานพระปฐมบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีติดตามรับชมการถ่ายทอดสดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลได้ทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยและผ่านช่องทาง เฟซบุ๊ก กรมประชาสัมพันธ์และ เอ็น บี ที ทู เอช ดี สำหรับประชาชนที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ ขสมก.มีการจัดเดินรถเฉพาะกิจในบริการ สามเส้นทางโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายในระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบ มกราคมนี้นอกจากนี้ประชาชนสามารถร่วมกิจกรรมในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติตลอดเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
รัฐบาลขอเชิญชวนประชาชนร่วมงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งพระราชวงศ์จักรีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันอังคารที่ สิบสี่ มกราคมนี้ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงชมการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์เวลา สิบแปดนาฬิกา ณ ลานพระปฐมบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
สถานการณ์ภัยคุกคามทางออนไลน์ ภัยทางการเงิน เป็นปัญหาที่น่าหนักใจไม่น้อย ด้วยมิจฉาชีพมีวิวัฒนาการพัฒนารูปแบบกลลวงมาหลอกสารพัดรูปแบบ โดยรูปแบบการหลอกลวงที่พบบ่อยได้แก่ หลอกขายของออนไลน์ สร้างเพจสร้างโปรไฟล์ปลอม เน้นโปรโมชั่นขายถูกเกินจริง หลอกเปิดบัญชีม้า โดยให้เงินเจ้าของบัญชีเป็นการตอบแทน จากนั้นนำบัญชีไปรับโอนเงินที่ทำผิดกฎหมาย หลอกกู้เงิน ส่งข้อความผ่าน เอส เอ็ม เอส หรือโซเชียลมีเดีย รวมถึงข่มขู่บัญชีไปพัวพันกับธุรกิจผิดกฎหมาย หลอกลงทุน เช่นหลอกลงทุนแชร์ลูกโซ่ สร้างบริษัทให้ดูน่าเชื่อถือ ให้ลงเงินหรือยื่นผลตอบแทนได้จริงในเดือนแรกๆ แล้วชวนให้ลงเงินเพิ่ม รวมถึงลิงก์เข้าสู่แอปพลิเคชันปลอม ไม่คลิกลิงก์เข้าสู่แอปพลิเคชันที่แนบมาพร้อม เอส เอ็ม เอส ไลน์ หรืออีเมลที่น่าสงสัย ไม่ส่ง ยู อาร์ แอล ของแอปพลิเคชันต้องสงสัยต่อให้ผู้อื่น มิจฉาชีพออนไลน์มักสรรหากลวิธีใหม่ๆมาหลอกล่อและโน้มน้าวผู้คนให้ตกเป็นเหยื่ออยู่เสมอ ดังนั้นต้องหมั่นติดตามข่าวสารและพึงระลึกไว้เสมอว่าบริษัทองค์กรและหน่วยงานที่น่าเชื่อถือต่างๆ โดยเฉพาะสถาบันการเงินและหน่วยงานราชการจะไม่ขอข้อมูลเชิงลึกหรือให้ลูกค้าทำธุรกรรมต่างๆผ่านช่องทางออนไลน์ ไม่กดลิงก์ไม่รีบโอนไม่ให้ข้อมูล ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขตสามกรมประชาสัมพันธ์
กฎหมายง่ายจัง แค่ฟังก็เข้าใจ โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนพ่อเป็นคนไทยแม่เป็นต่างด้าว ลูกจะได้สัญชาติอะไร สวัสดีครับคุณเจ้าหน้าที่ครับ คือว่าแฟนผมเป็นพม่าครับเออเพิ่งคลอดลูกสาวเมื่อวานนี้เองครับ เออลูกสาวผมเนี่ยจะได้สัญชาติไทยไหมครับ
ไม่ต้องห่วงนะคะ กฎหมายว่าไว้เด็กที่เกิดโดยพ่อหรือแม่เป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย ไม่ว่าจะเกิดในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศ ย่อมได้สัญชาติไทยตั้งแต่เกิดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วลูกสาวของคุณพ่อก็จะได้รับสัญชาติไทย และน้องเขาก็เป็นคนไทยค่ะ ดีใจด้วยนะคะ ที่น้องเขาได้เกิดเป็นคนไทยค่ะ
ขอบคุณนะครับที่ให้คำปรึกษาผม ดีใจจังครับ ลูกสาวผมจะได้เป็นคนไทย มีสัญชาติไทยชโย
หากสงสัยเรื่องกฎหมายหรือได้รับความไม่เป็นธรรม ติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ หรือโทรสายด่วนยุติธรรม หนึ่ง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  กดเจ็ดเจ็ดนะ <laughs> จะบอกให้
จากสภาพอากาศที่แปรปรวนทำให้เกิดภัยพิบัติต่างๆทางธรรมชาติเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นประชาชนควรเฝ้าระวังติดตามข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานภาครัฐที่เชื่อถือได้ดูแลตนเองและบุคคลในครอบครัวต้องการความช่วยเหลือด่วนแจ้งเหตุมาที่กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแพร่โทร ศูนย์ ห้า สี่ ห้า สาม สาม หก แปด ศูนย์ หรือสายด่วน ปภหนึ่งเจ็ดแปดสี่ ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง อำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดแพร่ พร้อมเข้าให้การช่วยเหลือทันที ปรารถนาดีจากผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่
มาติดตามพยากรณ์อากาศจากสถานีอุตุนิยมวิทยาแพร่ประจำวันจันทร์ที่ สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศไทยมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีอากาศหนาวจัดในบางพื้นที่ในบริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน โดยประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนจะมีอุณหภูมิลดลงอีกเล็กน้อยกับมีลมแรง สำหรับบริเวณยอดดอยยอดภูมีอากาศหนาวจัด ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นลงและระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นจากอากาศแห้งลมแรง ทั้งนี้ให้เฝ้าระวัง อ่องอากาศและมวลอากาศเย็นกำลังแรงที่จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทย ขอให้ผู้ที่สัญจรใช้รถใช้ถนนได้ระมัดระวัง พยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนืออากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศา อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสี่ องศา อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า องศา บริเวณยอดดอยอากาศหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งในบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด สองถึงเจ็ด องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณจังหวัดแพร่อากาศหนาวในตอนเช้า ทัศนวิสัย ห้าถึงสิบ กิโลเมตร ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด เจ็ด องศา ที่สถานีอุตุนิยมวิทยาแพร่อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ ยี่สิบหกจุดสอง องศา อุณหภูมิต่ำสุดเมื่อเช้าวันนี้วัดได้ เก้าจุดแปด องศา คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศา อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ สิบ องศาเซลเซียส วันนี้ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสองนาที วันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีค่ะ จบการนำเสนอข่าวท้องถิ่น ขับรถอย่าใจร้อนเอื้ออาทรต่อเพื่อนร่วมทาง พิรุณพรแสงสร้อยอ่าน